แก้มเหมือนไปเข้าค่ายไหม
ไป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 
ไปครับ
ไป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 
ตอนนี้เฝ้ากันสุดชีวิตนะครับ จะบ่ายสามแล้วยังไม่ได้ออกจากโรงเรียนเลย เดี๋ยวเราจะไปงานกันที่ศรีสะเกษนะครับ เดี๋ยวมาดูกันยาวๆสำหรับทริปศรีสะเกษโอเค ไปเถอะเดี๋ยวค่ำเดี๋ยวดึก ใช้เวลาเดินทางตาม จี พี เอส ประมาณ แปด ชั่วโมง แต่ว่าถ้าเป็นรถแตรวงเราก็บวกไปอีก หนึ่งชั่วโมงกว่าๆก็เป็นประมาณเกือบ สิบ ชั่วโมง โอเค ลุย
สร้างเสร็จเร็วมาก สวยไหม
สวยอยู่ ก็เหมือนเหมือนก๊อปปี้อันเนี้ยไปวางอันนู้นอะแค่ใหม่กว่า เออ
วันนี้วันอะไรแก้ม วันวันนี้เป็นวันอะไร
วันศุกร์ค่ะ
วันศุกร์ วันศุกร์ที่ แก้ม
ศุกร์ที่หกค่ะ
เออ
เราโคตรนักเลงเลย
นานักเลงเหรอ ไปขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถรอ รอครู รอครูก่อน เดี๋ยวครูก็มาแล้ว จัดของเสร็จยังอ่ะ มีใครลืมเกงในมาไหม
เฮ้ย
เฮ้ยหนูลืมหนูลืม ไม่ใช่ ไปฮะ ไปขึ้นรถ ไปมันไป สูเด้อสูเด้อสูเด้อสิบชั่วโมงสูบ่
มาซื้อแล้ว ไม่โคตร
ฮะ อยู่ในนี้
ใครจะไปโง่ขนาดนั้นแก้มผม แก้มสบประมาทเพื่อนเกินไปนะเนี่ย
โอ้ยแว่นหนูอยากดำมากแว่นหนูไม่ดำ
ค่ะ ค่ะ ขอโทษค่ะ ไปแม่ขึ้นแม่ โอ้หามเอ้ยพัดขึ้นรถ ใส่แล้วใส่แล้ว เห็นแล้วใส่แล้ว ขึ้นรถ ขึ้นรถ นั่งได้ยัง ขอหยิบหมอนหน่อย ใครจะนอนไก่ก็นอนไปเลยนะ
โอเค
ตุ๊ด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 มึงมาสัมภาระกูดู
มันแน่นเลย ไม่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 
บ๊ายบาย ชุบ
ไปทางไหนตามมีเส้นทางแนะนำไหมสระแก้วหรือว่าโคราช
สระแก้วครับ
สระแก้ว
สระแก้วออกปราสาทเพื่อไปปางกูไม่ต้องเลี้ยวไหนตรงเลยไม่ต้องเข้าปราสาทตรงปางกูเลยครับ
ครับ
เข้าศรีสะเกษเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ดูแลน้องด้วยนะ
ไม่ ไม่ดูแล ดูแลตัวเองไปนะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน
เรามีเจ้าถิ่นเดี๋ยววันนี้เราจะไปบ้านแก้มบุ๋มกันนะครับผม
อุ้ยไปไหม
เออ ยายอยู่อำเภออะไรนะยายอะ
เอา
เอา
<laughs>
สำโรงทาบค่ะ
สำโรงทาบจังหวัดศรีสะเกษใช่ไหม
สุรินทร์ค่ะ
สุรินทร์อ๋อไกลออกไปอีกหน่อยนึง
ขึ้น อ้าวเหรอคือไกลอีกเหรอคะ
ขึ้นไปเองมันอยู่ติดกันนั่นแหละ
ไปไหมครู
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุรินทร์บ้านพี่ ตอนนี้ต้องรีบวิ่งเพื่อทำความเร็วนะครับเพื่อให้แอร์มันเย็นนะเด็กๆอัดอยู่ข้างในเดี๋ยวเดี๋ยวจะร้อนแต่เร็วไม่ได้หรอกเพราะว่าดูดิ ถ้าเกิดว่าเราไปสวิสวัสใส่เขาเขาหาว่ากวนส่งติ่งอีกเดี๋ยวเขาจะมีเรื่องอีกเราต้องค่อยๆ
ใครอยากไปเยี่ยมบ้านหนูกดหนึ่งนะคะ
<laughs> อ่า
ได้ไปนอนนู่นยังได้เลยครู
โอ้โหแต่ไม่ไหววะดูเดี๋ยวคืนนี้เราจะไปถึงตอนไหนเถอะเนี่ย เอออ่ะครูตีว่าเที่ยงคืนป่ะ
หนูเผลอๆตีหนึ่งอะ
อ่าอ่ะประมาณช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งอะไรประมาณนี้แล้วเราก็จะไปนอนโรงแรมแค่แป๊บเดียว <laughs> เสียตังค่าโรงแรมแบบไม่คุ้มอีกแล้ว รอบนี้เราจ่ายเองนะทุกคนรอบนี้เราจ่ายค่าโรงแรมเองนะแต่ว่าก็เป็นเงื่อนไขเหมือนที่บอกเจ้าภาพนั่นแหละว่าอ่าถ้าเกิดว่ามีที่พักให้ เราก็จะลดราคาให้แต่ถ้าไม่มีที่พักให้เราจะคิดเต็ม
อืม
เจ้าภาพก็เลยบอกว่าไม่ไม่สะดวกหาที่พักให้ก็เลยจ่ายเต็มแล้วก็แถมเงินมาให้อีกต่างหาก
อืม
ว้าว
ทุกคนก็จะได้อยู่กินกันสบายกินหรูอยู่สบายแต่ว่าเราจะไม่ได้เช่ารถไปนะครับถ้าเกิดว่าเช่ารถไปนี่ก็คืออยากจะหารให้เด็กๆพูดง่ายๆอยากจะหารตังค์ให้เด็กๆให้เยอะที่สุดอะเท่าที่จะทำได้นะก็เลยไม่ได้เช่ารถนะก็บอกเฮ้ยทนกันไปสักหน่อยนึง จริงๆก็ไม่หน่อยนะ <laughs> อดทนกันไปนั่งนั่งแบบนี้แหละร่วมทุกข์ร่วมสุขกันไปอะไรเงี้ยนะเพื่อเพื่อให้เรามีตังค์ที่เยอะขึ้น แต่ถ้าเราเช่ารถอะก็ไม่ต่ำกว่าหมื่นนะครับสองวันประมาณนี้ก็ประมาณนั้นประมาณแปดเก้าพันประมาณหมื่นหนึ่งอะไรเงี้ยค่าตัวเด็กๆก็จะลดลงไปอีกซึ่งคุณหมูว่าเอ้เราก็มีรถที่ดีพอที่จะไปได้ทั่วประเทศแล้วอย่างเงี้ยนะก็เอาแบบนี้แหละ
ครูสาดจามมาแล้ว
อ่า นะเดี๋ยวทริปนี้ก็จะเล่าเรื่องได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่าใช้เวลานานแน่นอนสำหรับการเดินทางแล้วก็น่าจะมีอะไรหลายๆอย่างนะครับที่เราอยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังเนาะโอเคลุยครับ
เอาเก็บไม่ไหว
ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง
แมน
อันนี้ครูแวะเติมน้ำมัน
ปั๊มหน้าอีกนานไหม
ไม่รู้อ่ะ
เข้าเซเว่นซื้อของกินได้นะแต่ว่าปั๊มหน้าจะแวะกินข้าวกินแค่รองท้องก่อนก็ได้หรือว่าจะรอกินปั๊มหน้าก็ได้ เลี้ยงข้าวปั๊มหน้าจับคู่คนละร้อยเอ้ยคู่ละร้อย
เข้าห้องน้ำได้ เขาปะ เมื่อกี้ครู่หลุดล้มไปยังไง
โอ้โหนอน
นอน นอนหลับด้วยเหรอ
โคตรร้อนเลยเนี่ย ไม่หลังเปียก
เออเดี๋ยวเดี๋ยวก็เย็น เอาน่ะ
เปียกกัน
ผ่านไปแล้วหนึ่งชั่วโมง
หือ
หลับกันหมดไหม
ไม่ เล่นเกมอยู่เขาเรียกหลับตา
ไม่แต่ถ้าเล่นเกมนะพี่ว่าแบตก็ไม่เหลือถึงนู่นหรอกเชื่อพี่เหอะ แบตก็คือแบบ
ก็เหลือค่ะ
เออบ่เหลือแน่นอนอ่ะ
แต่พ่อแบดเบิร์ดสิเงียบที่นี่
เออสิเงียบกับสินอนกันไง แกมันไปซื้อกาแฟให้ครูแต่ว่ารถอ่ะรถบรรทุกหลายมากเว้ย เมื่อกี้โดนรถรถบรรทุกตัดหน้านิดนึง แล้วลงกันหมดเลย เข้านกวาสิต ไหวไหมคะ ไหว
โคตรเปียกอ่ะ
เร็วๆเด้ออย่าโดน
ไม่ต้องซื้อนานอย่าแช่
ไม่ไม่ไม่ต้องซื้อเยอะอ่ะอย่าแช่ เพราะว่าปั๊มหน้าเราก็ไปกินข้าวแล้วไง อืมถ้าจอดนานแล้วก็ ก็สิฮอดอีกบอกน้องเด้อ จะซื้อโดน ชั่วโมงนึงเพิ่งฮอดนี่ อยู่ไหนนะพนัสเหรอ
ใช่ปะไม่รู้มันเรียกอะไรพูดอย่างนั้นแหละ ก็เห็นป้ายพนัสอยู่เห็นไก่หูปอนอยู่อ่ะ
อ๋อ
ก็น่าจะอยู่ตรง สักที่
ตรงนี้แหละเออตรงนี้แหละค่ะ
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ
แต่ว่าเราเข้าปั๊มนานละ บวกเวลาขึ้นไปอีก
เราบวกไว้แต่แรกแล้วไงเพราะว่าพักพักปุ๊บพักปุ๊บถึงก็เก้าชั่วโมง
แต่ว่าปั๊มหน้าเราสิกินข้าวแล้วแม่นบ่
แมนจ้า
เราสิได้กินข้าวแล้ว ข้าวแลง
เราจะกินอะไรดีวะ
ไปค่ะเดินทางต่อ ครูไปไหนขี้
ครูเข้าห้องน้ำค่ะพูดไม่พอเลยแก
ครูเข้าห้องน้ำค่ะ
ครู ทำธุระ
โอเคไปไป go
บายโก้
ครับ มันจะบังให้
เอา รถติดค่ะ
แพนมาแพนมาตอนนี้ถึงแยกนาน้อยนะทุกคน แยกนาน้อยก็คือซ้ายไป พนมสารคาม ขวาไป ที่ที่มีวัดพระธาตุวายโย เออนั่นแหละ <laughs> อูรถติดมากเลยเนี่ยไม่ค่อยได้มาทางนี้เท่าไหร่ นะตอนนี้ลุ้นอยู่ว่าจะเป็นด่านหรือเปล่าถ้าเป็นด่านนี้เราจะแย่อยู่นะครับเพราะต้องเคลียร์กันยาวนะ ตอนนี้เดินทางมาได้แล้วประมาณสักชั่วโมงกว่านะครับมาได้ประมาณเกือบร้อยโลแล้ว ได้อยู่ได้อยู่ทำความเร็วดีอยู่นะ นะแต่ว่าไม่เร็วมากนะครับนะเพราะว่ารถเราก็คนเยอะนะหมูก็จำกัดความเร็วอยู่ที่สักร้อยหนึ่ง ร้อยหนึ่งร้อยสิบเต็มที่ประมาณนี้โอเคไปกันต่อ
เฮ้ยมันมองหน้าหนู ยอม
ขอโทษค่ะ น้อง ตอนแรกนึกว่าแบบรูปปั้นอะ หลังรถอะมาร้องไงมาร้องไง
มองนะ เป็ด
เป็ดไม่มองอะเป็ดเป็ดไม่มอง
มันไม่ใช่เป็ดนะเนี่ยมันเป็นห่าน
ผ่านนั่นคือผ่าน
อืม ควัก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 
เพื่อนร่วมเดินทาง
อืม เราติดมากี่นาทีแล้วคะครู
โห เกือบครึ่งชั่วโมงเลยทุกคน ยี่สิบห้านาที แยกเดียวนะแค่แยกนั้นแล้วก็เพิ่งจะนู่นไฟแดงอยู่นู่นทุกคน <laughs> คือตอนนี้คุณโอกาสระยะว่า ไฟเขียวทีหนึ่งเราจะไปได้ประมาณสักเจ็ดสิบแปดสิบเมตรเองไม่ถึงร้อยเมตรด้วยก็คือนิดเดียวในช่วงประมาณสี่ห้าคันรถได้นะขยับแค่นี้ ก็เลยเดาอีกว่า สักยี่สิบกว่านาทีถึงจะผ่านได้เพราะว่าตอนนี้ไปแล้วยี่สิบห้านาที เราติดมาตั้งแต่ประมาณสัก สี่โมงครึ่ง
อืม
อืม ลุยแยกเดียว <laughs> นี่แยกนาน้อยนะ แค่แยกนาน้อยแยกเดียวแต่ว่าแยกอื่นไม่น่าไม่น่ามีปัญหานะ
ไปครับผม
สู้ๆเดี๋ยวเราจะไปเส้น เขาเรียกว่าวัฒนานครนี่หว่าเส้นนั้นเราจะไปทางสระแก้วนะครับเพราะว่าดู จี พี เอส แล้วไปทางสระแก้วแล้วก็มีบางคนบอกว่าทางนู้นมันทำถนนแต่ก็พอวิ่งได้อยู่ แล้วก็คนส่วนใหญ่ที่อยู่อีสานใต้นะเขาแนะนำให้ไปเส้นนั้นมากกว่าไปศรีสะเกษไปเส้นนั้น ก็เลยอ่ะเดี๋ยวไปไปเส้นนั้นดีกว่า เพราะว่าถ้าไปทางโคราชไปทางปักธงชัยมันจะอ้อมประมาณเกือบสี่สิบนาทีก็เลยว่าอ่ะโอเคเราเราต้องทำเวลาด้วยนะครับเราอยากไป ไปให้ถึงช่วงไม่ดึกมากนะเพื่อให้เด็กๆมีเวลาพักผ่อน นะครับแล้วก็สงสารคนที่รีสอร์ทด้วยบอกคนที่รีสอร์ทไว้ว่าเราจะไปถึงดึกหน่อยนะเพราะว่าเราอยู่ระยองอะไรรอให้เลิกเรียนก่อนค่อยไป นะซึ่งเราไม่ได้ไม่ได้รอเลิกเรียนนะเออคุณหมูลืมเล่าว่าทริปนี้ของเรานี่คุณหมูนี่ทุลักทุเลพอสมควรนะครับเพราะว่ามันเป็นการไปแบบไปวันเสาร์ก็จริงนะครับแต่ว่ามันไปไกลวันเสาร์นี้โรงเรียนเราสอนชดเชยด้วยนะครับนะเพราะว่าเขาจะเอาวันหยุดไปไปหยุดช่วงปีใหม่ให้เด็กๆกับผู้ปกครองได้หยุดกันยาวๆไปเลยอะไรเงี้ย ก็เลยขอสอนชดเชยช่วงปีใหม่เอ้ยขอสอนชดเชยวันเสาร์นี้แล้วปรากฏว่าคุณหมูรับงานมาพอดีนะครับมันก็ มันก็ติดกันทำให้เราต้องทำเอกสารอะไรหลายๆอย่างนะครับเพื่อลาราชการนะครับครูเป็นคนที่แจ็คพอตมากเสียวันลาให้กับวันเสาร์ <laughs> ทั้งที่วันเสาร์เนี่ยเรา มันคือวันหยุดอยู่แล้วเลยแต่ว่าก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าปีนึงผมไม่ได้ลาไม่เคยลาเลยนะครับนะแล้วแต่ว่ามันยุ่งยากเรื่องเอกสารเยอะมากเอกสารการลานะต้องมีสอนแทนต้องมีหาคนมาสอนแทนเราแล้วก็มีต้องทำใบงานไว้ให้เด็กที่เขามาเรียนอีกอะไรเงี้ย นะเพื่อไม่ให้เป็นภาระกับคนที่มาสอนแทนเรานะมันค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็วันนี้เราออกก่อนเวลาด้วยออกก่อนเวลาก็ต้องทำขออนุญาตหลายหลายๆอย่างเลยขออนุญาตทางโรงเรียนนะเพราะว่าคุณหมูไม่มีสอนชั่วโมงสุดท้ายนะครับพอไม่มีสอนปุ๊บเราก็ ออกสามารถออกมาได้ นะแต่ว่าต้องทำเอกสารอะไรให้มันถูกต้องก่อนนะครับเราจะมาออกมาดุมๆเลยไม่ได้เพราะว่าเราเป็นข้าราชการนะครับ เอกสารเนี่ยต้องสำคัญเบอร์หนึ่งเลยแก้มบุ๋มได้ไปโรงเรียนไหม เพราะเพราะว่าขาดเรียนเปล่าเรา
เพราะว่าพปอให้หยุดได้หยุดอ่านหนังสือ
อ๋อหยุดอ่านหนังสือ อ่านหนังสืออะไรสอบปลายภาคอ่ะ
สอบทีแกตค่ะ
อ๋อ ทีแกต เอ้ แกตแพดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมอ๋อแต่ว่ารอบนี้เป็น ทีแกต
สอบแพทด้วยแต่ว่าหนูไม่ได้สอบแพทไม่ได้ลง
แล้วไปสอบที่ไหนเนี่ย
สอบที่ชนชายค่ะ
ชนชายอ๋ออ๋ออันนี้เราสามารถเลือกที่ลงเองได้ไหม
ต้องลงลำดับห้าอันดับแล้วเขาก็จะสุ่มให้เรา
อืม อ๋อที่ถามครูวันนั้นเหรอว่าหนูจะไปสอบที่ไหนดีใช่ไหม สอบวันไหนเนี่ย
พรุ่งนี้ค่ะ
เฮ้ยแปด
เฮ้ย
เอ้ย ที่แปดค่ะ
<laughs> พรุ่งนี้วันงานวันที่แปดคือวันอาทิตย์
พวกหนู
แสดงว่าแก้มบุ๋มก็ไม่ได้ออกงานวันอาทิตย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เดี๋ยวให้น้องไปโชว์ของ มีโอไปคนเดียวก็อุ่นใจแล้วปรากฏว่าไอโอเบี้ยว <laughs> ไอแก้มไม่ไปไอโอเบี้ยว <laughs> เออของแก้มไปสอบเดี๋ยวเราต้องทำเวลาอีกนะครับต้องมาให้ทันให้เด็กๆได้มีเวลาพักผ่อนแล้วก็เช้าก็ไปสอบได้นะ เออเพราะว่าวันเราเรากลับวันเสาร์ช่วงกลางวันนะครับเราเรามีงานแห่ในในครึ่งวันเช้าไม่ไม่น่าเกินเที่ยงคืนตัดใจหมายถึงว่าไม่ไปสอบแล้ว
ตัดใจแล้ว ตัดใจต้องติดรอบพออย่างเดียวแล้ว
อ๋อ <laughs> หมายถึงว่าก็ไม่ไม่ได้มีลุ้นอะไรกับรอบสอบแบบนี้
ไม่ไม่ลุ้นไม่ลุ้น
มีคนมันเยอะ เด็กทั่วประเทศแต่ว่าแก้มก็เก่งอยู่นี่ เก่งอยู่
นิดนึง
แก้มเก่งไปสอบไหม
ไปค่ะ
ไม่ไปสอบที่ไหนแก้มเก่งเนี่ย
เหมือนกันค่ะ
ที่เดียวกัน
ได้ได้ที่เดียวกัน
จริงเหรอ
อ๋อ
อืม
อ๋อ
เอาไม่ไม่ไปด้วยกันนะได้นัดกันยัง
ไปกับตา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่าเดี๋ยวจะคนจะไม่เชื่อว่าเราเมื่อกี้เราจอดนะเราคุยกับแก้มบุ๋มเมื่อกี้เราจอดตอนนี้เราเคลื่อนมาได้เนี่ยประมาณทักช่วงสี่ห้าคันรถเอง เนี่ยหกสิบเจ็ดสิบเมตรไม่ถึงร้อยด้วย <laughs> เนี่ยแล้วเราก็ติดเนี่ยอยู่ต่อยาวอะไรประมาณนี้ โอเค ไปกันต่อ ซ่อมถนนเหรอ โหมันบีบเลนเนี่ย
อืม
มันบีบเลน
เอาก่อน
ซ่อมถนนเหรอ
สำเนียงนะ
โอ้ย ไม่สำนี้หรอก
ยาวอยู่
อย่าแดงนะ โอ้โห เกือบชั่วโมง อีกสิบห้านาทีจะครบชั่วโมงทุกคนแยกเดียวเนี่ย <laughs> โอ้ยไม่งั้นแล้วถึงด้วยเกือบถึงสระแก้วแล้วป่านนี้ ไป ศูนย์เวลาโมโหทำไง
ทำไม
ฮะ
ไม่ต้องทำอย่างนี้ เพราะว่าสูตร
ศูนย์
อ๋อศูนย์
โอ้ยฝั่งนู้นก็หนักฝั่งเราก็หนักนะทุกคน เขาซ่อมสองฝั่งพร้อมกันเลยนะ
ก็เลยอย่างนี้แหละ
โอ้ ดูดิ โอ้ fuck
Fuck you.
รถบรรทุกเยอะมากเลยใช่ไหมคะ
เยอะเยอะจริงรถบรรทุกแบบมหาศาลมากทุกคน น่าจะเป็นเวลาของพวกเขาแหละ แต่ว่าบรรทุกบางคันก็น่าเกลียดนะวิ่งแช่ขวายาวนะครับอันถ้าเกิดว่าออกขวาแล้วแซงอันนี้เข้าใจนะถึงช้าขนาดไหนก็เข้าใจได้แต่บางคันเนี่ยเราวิ่งตามเป็นสี่ห้ากิโลเลยนะเนี่ย <laughs> ไม่ยอมเข้าสักที เขาอาจจะโอ้ยทางสะดวกอะไรเงี้ยไม่มีด่านไม่มีตำรวจ ไปกันต่ออีกแล้ว สิบต่อแล้ว